บุรีรัมย์เสริมโหดกองกลางบราซิลลุยไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมก็สวัสดีสวัสดีอีกเช่นเคยสำหรับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์นะครับวันนี้นะพูดถึงกันนิดนึงนะฮะต้อนรับเข้าสู่ Football Today ด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะไม่มีอะไรมากทุกคนครับเป็น เขาเรียกว่า มีความเป็นไปได้เกือบจะ100%นะครับ ตอนนี้ผมตีให้ 80-85%เลยด้วยซ้ำนะฮะสำหรับมิดฟิลด์นะครับผมอย่างมาทิอุสวากาสนะครับผมซึ่งเป็นเด็กในสังกัดเดียโก้นะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นชาววัย 27 ปีนะครับผมกองกลางนะครับผมสูง 181 ส่วนสูงหุ่นถือว่าดีเลยนะฮะ เป็น ชาวบราซิลนะครับ ซึ่งก็ ใน Transfer Market เนี่ยตีมูลค่าอยู่มาที่ 1.2 ล้านยูโรนะฮะหรือมา 47 ล้านบาทนะฮะ 1.2 ล้านเนาะนะครับผม ซึ่งโอ้ถือว่าเป็นค่าตัวแพงอยู่นะฮะแพงเลยนะครับผม ซึ่งอินสตาแกรมของเจ้าวากาสเนี่ยพี่แกก็ไปติดตามเพจของบุรีรัมย์ด้วยเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็วันที่ 21 มีนาคมนะครับผมมีการโพสต์บน Instagram ของเขานะฮะว่า Moment in Thailand นะฮะซึ่งมาเที่ยวประเทศไทยเนาะแต่พี่แกเคยมาประเทศไทยแล้วนะครับผม ก็สำหรับวากาสเนี่ยเคยค้าแข้งอยู่กับลูคัสคริสปิมด้วยนะฮะทีมนี้ทีมใหญ่อยู่นะฮะในบราซิลนะครับผมแล้วก็ ติดตาม IG ของดิโอโก้ด้วยนะดิโอโก้ที่โหดๆเลยนะฮะอยู่บุรีรัมย์นะฮะซึ่งเป็นคนติดต่อให้นักเตะบราซิลหลายๆคนเลยนะสำหรับดิโอโก้เนี่ยติดต่อทั้งบิโซลี่ก็เป็นคนติดต่อให้นะครับผมก็โอ้ผมบอกเลยฮะไม่ธรรมดาแน่นะคนนี้ฮะแต่หน้าตาแกหล่อดีนะเข้มๆดีนะครับ ก็รอติดตามนะฮะแต่บอกเลยว่าอีกไม่นานผมว่าอาจจะรอจบฤดูกาลก่อนแล้วช่วงเปิดตลาดเนี่ยค่อยมีการเปิดตัวต่างๆนะฮะแต่สัญญาส่วนตัวน่าจะใกล้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะข่าวก็ส่วนใหญ่ช่วงนี้เป็นเกี่ยวกับบุรีรัมย์นะฮะที่จะมีการเสริมทัพนะครับผมก็ทีมอื่นก็ยังไม่มีอะไรสักเท่าไหร่นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะฮะไลค์แชร์ subscribe ฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ